โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายไปนานนะครับกับการรีวิวรถถังของผม ซึ่งยอมรับตรงๆว่าหา replay อยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าหาไม่ได้ <laughs> คือมันมีนะคลิปที่แบบดองๆไว้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถูกใจ มันยังไม่มันนะผมรู้สึกว่ามันไม่มัน ผมก็เลยไม่ได้เอามาลงนะครับ ผมก็จะคัดเกมที่มันมันๆยิงเยอะๆสนุกๆหรือว่าหาดูได้ยากมาลงนะครับ ก็อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะนานเกินไป ยอมรับตรงๆว่าคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มันเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เรามากับการรีวิวเจ้า KPZ 07P นะครับ หรือชื่อมันก็คือนี่เลย Project นะครับ KPZ 07P วงเล็บ E ด้วยนะครับ <laughs> คันนี้เป็นรถที่ผมได้มาค่อนข้างนานแหละนะครับ แล้วก็เล่นไปหลายตาแล้วเนี่ย100กว่าตานะครับ แต่ว่าณตอนที่เล่นได้ M แตกเนี่ย ผมเล่นไปแค่ 3 ตาเท่านั้นนะครับ นี่ win rate ดีเลย เพราะว่ามันเป็นรถที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกันนะครับ ทั้งความเสียหายเฉลี่ยนะครับ damage เฉลี่ย หรือว่าระยะเวลาการเล็งนะครับ คือปืนมันคมมากสำหรับเจ้าคันนี้เป็นรถที่ดีเล่นสนุกอีกคันหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ เราไปดูของเจ้า status ของเจ้ารถคันนี้กันนะครับ คันนี้มี HP อยู่ที่ 2,132 นะครับ มีเกราะตัวถังด้านหน้าอยู่ที่ 180 ด้านข้าง 75 ด้านหลัง 75 นะครับ มีเกราะป้อมปืนด้านหน้าอยู่ที่ 170 ด้านข้าง 150 แล้วก็ด้านหลัง 80 นั่นเองนะครับ มีระยะการมองคันนี้อยู่ที่ 260.7 เมตรนะครับ มีค่าพรางขณะอยู่นี่อยู่ที่ 33 นะครับขณะแล่นอยู่ที่ 29 แล้วก็เมื่อทำการยิงก็จะตกไปเหลือ 8 เลยนะครับ ความเสียหายเฉลี่ยต่อนาทีอยู่ที่ 2,357 นะครับ เวลาบรรจุต่อนัดอยู่ที่ 9.67 วินาทีนะครับ มีอัตราการเจาะเกราะเฉลี่ยลูก APCR นะครับอยู่ที่ 250 ลูกฮีทอยู่ที่ 330 แล้วก็ HE อยู่ที่ 65 นั่นเองนะครับ ถือว่าเจาะโอเคอยู่นะครับ เจาะโอเคเลยแหละ คือยิง tier 10เข้าสบายเลยนะครับ ความเสียหายเฉลี่ยต่อนัดนะครับ ลูก APCR อยู่ที่ 380 นะครับ ลูก Heat อยู่ที่ 320 แล้วก็ HE อยู่ที่ 480 นั่นเองนะครับ คันนี้มีระยะเวลาการเล็งที่สั้นมากๆนะฮะ มันยิงอย่างกับ MT เลย มันเล็งอย่างกับเป็นรถ MT เลยนะครับ อยู่ที่ 2.9 วิเท่านั้น การกระจายกระสุน 100 เมตรอยู่ที่ 0.281 เองนะฮะ ก็คือแล้วก็มุมการหันป้อมปืน คันนี้มีมุมเงยอยู่ที่ 20 แล้วก็มุมกด-8นั่นเองนะครับ มุมกด-8เนี่ยไม่แย่นะ คือเล่นได้เลยนะครับ สามารถเล่นกับเนินได้เลยนะ เพราะว่าคันนี้หัวแข็งด้วยนะครับ มีความเร็วสูงสุดนะ เดินหน้าอยู่ที่ 42 ถอยหลัง 18 นะครับ ถือว่าเร็ว สำหรับ Heavy Tank นะครับ ถือว่าเร็วเลยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 32 นะครับ ก็อัตราส่วนพลังงานต่อน้ำหนักนะอยู่ที่ 15.7 แรงม้าต่อตัน คันนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 56.85 ตันนะครับ อัตราการหมุนป้อมปืนอยู่ที่ 29.98 องศาต่อวินาที อัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ 35.99 องศาต่อวินาทีนั่นเองนะครับ คันนี้มีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 893.5 แรงม้า เราไปดูกันทางส่วนของยุทธปัจจัยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะ ผมใช้เซตเดิมเลย ชุดซ่อมนะครับ อะดรีนาลีน แล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับ ใครอยากยึดจุดยุทธศาสตร์เร็วๆ ก็นี่ใส่การเร่งเครื่องยนต์ไปนะครับ ยุทธภัณฑ์คันนี้ค่อนข้างรางเหลืองง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ ชุดป้องกันไปนะครับ ทางน้ำมันแดงแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตชิ้นเล็กจะไม่ได้ใส่ไปนะครับ มาดูในส่วนของกระสุนครับ ผมเอาลูกธรรมดาไป 33 นัดนะครับ แล้วก็ลูกฮี12 นัด แล้วก็ HE 5 นัดนะครับ เมื่อกี้ Shopee เด้งขึ้นมาแม่ <laughs> อ่ะ มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันนะครับ เจ้าคันนี้จะมีอุปกรณ์พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือ ระบบช่วงล่างรุ่นปรับปรุงนั่นเองนะครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือได้ความเร็วเฉลี่ยเพิ่มมา1นะครับ อัตราการหมุนตัวถังเพิ่มมา แล้วก็พื้นถนนพื้นดินพื้นน้ำนะครับ ก็จะเพิ่มมาประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่า มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ เอาใส่อันนี้ก็ได้ เพิ่มระยะการมองนะครับ บวกอีก15ก็จะเป็น 276 เมตรนะครับ จาก 260 นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ทำให้มันเล็งเร็วขึ้นมาเหลือ 2.9 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำให้ลดระยะการกระจายกระสุนนะครับ ผมจะใส่เป็นแบบนี้นะ ผมจะไม่ใช้เล็งเร็ว 2 อัน เพราะว่า มันเล็งเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่อันเดียวพอ หรือว่า ถ้าใครพอใจกับการเล็งประมาณ 3 วิ ก็ใส่ เร่งดินขับได้นะครับ ทำให้ลูก APCR เนี่ยมันวิ่งเร็วขึ้นไปอีกนะครับ โอเค วันนี้มี replay มาให้ดู 3 เกมมาสำหรับเจ้าคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ชดเชยที่ห่างหายกันไปนานเนาะ <laughs> โอเค พอไม่พูดเยอะเดี๋ยวคลิปมันนานนะครับ โอเคไปดูเลยดีกว่านะครับ
เข้ามาอยู่กันในเกมแรกนะครับ เข้ามาอยู่กันในด่านโรงงานร้างนั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็น top tier ด้วยนะครับ เป็นห้อง tier 9เนาะ มี heavy tank กันฝั่งละ 3 คันนะครับ แล้วก็ฝั่งผมจะมี medium tank 1คัน แล้วก็เป็น light tank 1คันนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามจะมี medium tank 2คัน แล้วก็เป็น light tank 1คันนั่นเอง ฝั่งผมจะได้เปรียบทางด้านของ TD นะครับ มี TD เยอะกว่าอันนี้ เริ่มมาเนื่องจากรถเราเป็นรถที่ต้องเล่นกับเนินนะครับ เพราะว่า หัวมันแข็งจริงๆมันทำมุมทำอะไรได้พอได้นะครับ ใช้คำว่าพอได้นะแต่เล่นกับเนินเนี่ยดีสุดเล่นกับเนินเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรถที่ฝั่งตรงข้ามที่เขาแบบเจาะเกราะสูงๆหรือกดลูกทองมาก็ยิงหัวเราเข้าอยู่นะครับ เข้าเหมือนกันมันจะมีแก้มข้างๆเนี่ยยิงได้นะครับรถเราเองก็ยิงได้เหมือนกันนะครับหมายถึงแบบเราถ้าเจอคันเดียวกันเงี้ยก็ยิงเข้าเหมือนกันนะครับ กดลูกทอง แต่ว่า คือส่วนใหญ่เนี่ยอย่างตาเนี้ยเราได้เป็น top tier นะครับเปิดไปก่อน349ครับ ถ้าเราได้เป็น top tier นะเขาก็จะยิงเราไม่ค่อยเข้าหรอกนะครับเพราะเขาเป็น tier 8เนาะบล็อกมาได้560 damage ยิงอีกนัดนึงอะ415 damage สวนกลับไป ตรงนี้เพื่อนหายไปไวมากครับ RU 251นะไปแล้ว1คันนะครับ ยิงนะตัด track ไปครับ374โดนสวนไป402 damage นะครับโดนแล้วแล้วโดนแล้วเริ่มโดนเพื่อนมาช่วยตรงนี้ครับ315 damage นัดสุดท้ายปิดได้ไหมปิดได้ไหมตัด track แล้วก็ปิดไป107 damage kill แรกมาแล้วนะเพื่อนยิงไม่เข้าตรงนี้ อ่ะข้างหน้าเหลือคันนึงครับ T92 E1 ปิด damage ไป ปิดได้ไหมปิดได้ครับ12 damage โดนยิงมา371 damage ครับ จุกๆ295ครับเพื่อนสวนไปตอนนี้ถอยมา reload ครับ ผมบอกว่าเราต้องเล่นกับเนินนะแต่ตรงนี้แบบเขาดันมาสูงอ่ะสวนไป380ครับ330บล็อกได้ฮะ เพื่อนยิงไปอีกโอเคเรารอ reload คือเราต้องเล่นกับเนินนะแต่ว่าตรงนี้เขาดันมาลึกเกินนะครับเนินมันเลยไม่มีให้เล่นนะ360 damage กดไปแล้วเพื่อนก็ปิด damage ไปไม่ใช่เขาปิด damage เพื่อนเรา <laughs> เหลือ137ครับตรงนี้ 2-1 อะ โดนยิงเข้ามาครับ367บล็อกไม่ได้นะกดสวนเพจล่างไป372 damage 3-1ครับยืนอยู่ตรงนี้คันเดียวโดดโดดยังไง โปรเจกต์ลุยส์นะครับยังไม่ได้เข้ามาเรากดไม่ถึงตัวนี้ตัดตีนะครับไป350 damage แต่ไม่ขาดนะโดนเรากระสุนเขาเหลือไปเขาซ่อมเรียบร้อยตอนนี้เลือดเขาเหลือ783นะ อ้าวเขายิงเพื่อนเรานะตรงนี้สวยเลยยิงปิดเหตุข้างไปแต่ว่าไม่เข้าฮะโอ้โหข้างๆก็มาอีกหนึ่งก็ไปตรงข้ามมาเติมแล้วตอนนี้เหลือ3-5นะครับ สถานการณ์ตึงเครียดเอาโดนยิงมา356 damage สวนไปเขายิงมา456แล้วเพื่อนปิด damage ไปตรงนี้ลางเหลืองครับ แม่ข้างหลังเข้ามา2คัน เอาอะไรไปสู้เขาเอาอะไรไปสู้เขาเอาเพื่อนปิด damage ไว้ให้ครับ80 damage ตรงนี้ ข้างหน้าครับเหลืออีก3คัน แต่ว่า spot มา2นะตอนนี้เหลืออยู่2-3นะครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อน reload อยู่ตรงนี้เราเล่นให้เพื่อนก่อนครับ ตัดตีนะขาไปแต่ไม่ขาดเหมือนเดิมนะ415 damage ส่วนเข้าไปไทย57เอาเพื่อนยิงไป257พยายามบังให้เพื่อนก็บล็อกได้300%แต่เพื่อนโดนที8 defender เข้าหลังยิง damage ไป350 damage ไม่ตายนะเหลืออยู่นิดเดียวเหลือทำไมผมขอถามนะเอาแล้วบล็อกมาได้อีก400 damage หันหลังอยู่ด้วยนะเมื่อกี้แม่ เอาละบล็อกอีกครับเอาละสวนไปปิด damage ไปตรงนี้ คันนี้ AFK ครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่สนใจคันนี้นะ หรือเราสนวะผมก็จำไม่ได้ โอเค เราสนแน่นอน ปิด damage ไปก่อนเลย <laughs> เพราะมันว่างครับเพราะT28 Defender นะเขายังไม่ดันเข้ามานะครับ เราก็ยิงปิด damage ไป เหลือ1ต่อ1ครับตอนนี้ผม kill ไป4 kill เลยนะครับ damage ไป 3,986 บล็อกไว้ 2,050 เลยบล็อกไปเยอะมากนะครับT28 Defender ครับ กดลูกทองเข้าแก้มไหมก็334 damage ตรงนี้พยายามจะดันสวนขึ้นไปเอาบล็อกได้เขายิงมาชนได้ 28 damage เราได้ไป1นะ กดไปล่างครับพยายามตามสวนเขาไปแต่ไม่ไหวอะเนินมันสูงอะเขาถอยลงไปครับ ตอนนี้ทำ damage ไป 4,726 แล้ว ยิงแก้มอะเอ้ายิงไม่เข้านะนี่ละ304 โดนมา 304 damage แล้วพยายามจะอ้อมอะแต่ว่าแหมมันช้าเกินไปอะเนินมันสูงแล้วโดนปิด damage ไปนะครับ แพ้ไปนะครับตานี้ ในตานี้ก็ได้เลข 2 มานะครับ แพ้ไป M ไม่แตกนะครับ แต่ว่ายิงไปทั้งหมด 4,727 บล็อก damage ไป 2,390 เลยนะครับ kill ไป 4 คันด้วยกันนั่นเอง ถือว่าเดือดอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> ได้ครับประสบการณ์ดิบๆมาฮะ 1,353 ยิงไปทั้งหมด 18 นัดนะครับ เข้าเป้า 18 เจาะเกราะ 16 ทำความเสียหายได้ 4,727 นะครับ โดนยิงมา 12 นัดครับ บล็อกไป 7 เลยนะครับ กันความเสียหายไป 2,390 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ assist ไปทั้งหมด 385 มาดูในส่วนของเงินกันนะครับ ได้เงินมาทั้งหมด 86,741 นะครับ แล้วก็ความพยายามอันกล้าหาญอีก 9,179 รางวัลและเหรียญตาพิเศษนะครับ คือเลข 2 นั่นเองอีก 48,000 นะครับ เติมกระสุนไป 7,200 ครับ เติมยุทธปัจจัยไป 8,550 แล้วก็เติมยุทธภัณฑ์ไปอีก 12,150 เหลือตังค์มาใช้ 116,020 นะครับ โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันมากนะครับ ไปกันต่อเลยกับเกมที่ 2 ไปกันเลยครับ เขามาอยู่กันในเกมที่ 2 นะครับ ตอนนี้อยู่กันในด่านกลางเมืองนั่นเองนะครับ เข้ามาในห้อง tier 10 กันบ้างนะครับ ตอนนี้มี tier 10 กัน 1 2 3 4 1 2 3 4 ก็ฝั่งละ 4 คันนะครับ tier 9 ฝั่งละ 3 แล้วก็มี Heavy Tank กันฝั่งละ 3 คันนะครับ แล้วก็ TD ฝั่งละ 3 คันนะ ฝั่งเราเป็น LT นะครับ แล้วก็ฝั่งเขาจะเป็น MT นั่นเองครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ารถเราเนี่ยหัวแข็ง เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นเล่นกับเนินนะแล้วผมก็เลยไม่เลือกที่จะเข้าเมืองนะครับ ตอนนี้เลือกที่จะขึ้นเขานะครับ ไปในจุด C นั่นเองครับ อืดๆหน่อยนะครับ ขึ้นเขาอืดๆหน่อย แต่ว่าสำหรับผมผมมองว่ารถคันนี้เนี่ยมันคล่องตัวแล้วนะสำหรับ Heavy Tank นะครับ ค่อนข้างวิ่งเร็ว เอาไปเล่นไลน์ MT ได้เหมือนกันนะ เพราะมันเร็วปืนก็แม่นนะ ลูกกระสุนเป็น APCR วิ่งเร็วอีกนะ ยิงรถเร็วๆทันแน่นอนนะครับคันนี้ ถือว่าดีเลยเป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะครับ spot ได้ฮะ Object 263 เพื่อนดักยิงอยู่นะครับ ตรงนี้ BT R Panzer ครับ กดเข้าไป 426 damage เขาวิ่งโถมมาอย่างนี้ <laughs> ตายแน่นอนนะ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ เปลี่ยนเป็น HE ครับ ปิด damage ไปครับ เรียบร้อย ข้างหน้ามี T57 Heavy นะ tier 10ของเราตัด track ไว้ฮะปึ้งแต่ว่ารางระเบิด 1,798 damage โอ้โห เร็วมากเลยนะ ฟลุกมากเลยนะช็อตนี้ทำ damage ไปแล้ว 2,544 kill ไป 2 kill แล้วทางขวาครับ Object 263ครับยิงมาสองแล้วก็สะบัดจอหันไปรับโปเกโต้ต่อเพื่อนกดมาอีก 577 แล้วก็ปิด damage ไปเรียบร้อย อย่างรวดเร็วนะ แป๊บเดียวนะเขาหายไป 3 คันแล้ว ทางฝั่งที่เขาอ้อมเข้าเมืองไปนะครับ ก็เริ่มมาอ้อมข้างหลังเราเรียบร้อยแล้ว spot เจอ Jagdtiger ครับ ตรงนี้ยึดฐานนิดนึงนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ spot เจอที่เหลือของเขานะครับ เดี๋ยว ผีผามไปเดี๋ยวแบบโผล่มาที 4-5 คันแตกนะ <laughs> ตอนนี้เจอแล้ว 2 คันครับโปเกโต้กับไรโน่ฮะ มาส่องหน่อยนะครับโปเกโต้เลือดเหลือ 431 นะครับ เราก็เดี๋ยวปิด damage โปเกโต้ก่อน ปิดไปนะแต่ว่าแหมไม่ทันเพื่อนนะครับ เรียบร้อยนะ อ้อมสักนิดนึงนี่ มุมยิงข้างๆครับ 1 นัดเรียบร้อยครับ 374 damage เพื่อนยิงอีก 328 641รอโหลดรูปแบบนึงเขาปิดเพื่อเราไปยัดไทเกอร์โดนปิดไปนะครับ แล้วก็เพจล่างตรงนี้ 1 นัดคมๆ 398 damage ครับ แล้วก็เพื่อนก็มาปิดให้นะโฮลิฝั่งตรงข้ามนะ หลังเขาตรงนั้นเหลือ Type 68 คันเดียวเท่านั้น เกมนี้นี่เร็วมากเลยนะครับ แป๊บเดียวทำ damage ไปแล้ว 3,706 damage แล้วก็ kill ไปแล้ว 2 kill นะครับ ฝั่งเรา kill ไปทั้งหมด 6 คันด้วยกันนะ เสียไป 2นี่ถือว่าเร็วมาก เป็นเกมที่เร็วมากๆนะครับ เกมหนึ่งนะ เกมนี้โดนไป 542 damage ยิงตูดนะแต่กระสุนเหินไปเขาลูกหลังระเบิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้มันขึ้นเนินพอดีนะ ปืนมันเลยยกนะ ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ปืนไม่แม่นนะ ปืนมันแม่นนะแต่มันขึ้นเนินพอดีอ้าวเพื่อนยิงไป900 กว่าแล้วทีนี้ นัดหนึ่งอะ329 ได้ damage มานัดหนึ่งก็ยังดีนะเดี๋ยวโฮลี่ก็น่าจะปิด damage ไปได้นะครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ Type 68 กับล็อบบี้ได้ชัยชนะมานะครับ อย่างรวดเร็วด้วยตอนนี้เป็นเกมที่เร็วมากเลยนะฮะ เรียบร้อยครับสำหรับในเกมนี้ยิง T57 Heavy รางแหกไปเราก็ได้เลข1มาครอบครองนะ1เหรียญนะครับทำ damage ทั้งหมด 4,033 นะครับ แล้วก็ assist ช่วยทำลายเป็น1นะครับ kill ไปได้2 kill นั่นเอง ค่าประสบการณ์ดิบครับ 1,423 ยิงไปทั้งหมดครับ 9 นัดนะครับ เข้าเป้า 7 เจาะเกราะ 7 นะทำ damage 4,033 โดนยิงมา 0 เลยนะครับ ตานี้ค่าศึกที่ spot ได้ 5 คันนะครับ ตานี้ไม่มี assist นะ เข้ามาดูในส่วนของเงินครับ ตานี้ได้เงินน้อยหน่อยนะ ได้มา 82,000 359 นะครับ แล้วก็รางวัลเล็ก 1 24,000นะครับ เติมยุทธปัจจัยไป 6,300 แล้วก็เติมยุทธภัณฑ์ไป 12,150 เหลือตังค์มาใช้ 87,909 นะครับ เข้ามาอยู่กันในเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ อยู่กันในด่านคลาสตินนั่นเอง อันนี้เป็นห้อง tier 10 เหมือนเดิมนะครับ มี T10 กันฝั่งละ 5 คันนะครับ แล้วก็มี Heavy Tank กันฝั่งเรา 2 คันนะครับ ฝั่งเขา 3 คัน มี Medium Tank กันฝั่งเรา 2 คัน ฝั่งเขา 1 คันนะครับ ส่วน TD 3 คันเท่ากันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมเล่นในหมวด rank นะครับ อย่างที่บอกไปนะว่า <laughs> เป็นตาที่ 3 นะกำลังลองรถว่ารถมันดีไหมนะก็เลยเอาไปเล่นใน rank ก่อนนะครับ ลองว่าแบบไอ้รถมันเล่นยังไง รถมันดีไหมนะครับ ก็รอนานนิดนึงอะ rank มันจะมีจับเวลาแบบ2รอบแล้ว10กว่าวิรอคนแล้วก็นับเวลาถอยหลัง7วินะรอห้องรอทุกคนเตรียมพร้อม อ่ะตาเนี้ยนะครับผม เนี่ย <laughs> คือมันไม่มีใครไปเนินเลยนะครับ แล้วด้วยความที่ Heavy Tank เราอ่ะน้อยกว่านะครับ ผมก็เลยไปวิ่งไล่ Medium Tank แทนนะครับตานี้ มี T54 E1 กำลังจะมาไล่ Heavy Tank แต่ไม่ใช่หรอกนะครับ เขาจะไป snipe <laughs> เขาจะไป snipe เขาไม่ได้จะไปเล่นไลน์ Heavy Tank แต่อย่างใด <laughs> เขาจะไปเล่น sniper นะก็มองในแง่ดีนะครับถือว่าเขาสายตาดีกว่า TD เรานะเขาก็ไป spot ให้ TD เราได้ ถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งยืนเดียวกับ TD อะไรงี้ก็ว่าไป <laughs> อ่ะฐาน A นะครับ มีคนมา cap แล้วเรียบร้อยฟอร์ส155 ยิงไปแล้ว1นัดครับ ตรงนี้เขากำลัง reload ยิงข้างๆไป 383 damage เพื่อนกดไปอีก 369 นะเมื่อกี้น่าจะตัดตีนนะขาไปเพื่อนนะกดอะดรีนาลีนเข้าไปโหลดลูกทองมาแล้ว ยิงหัวไป 317 damage บล็อกมาได้ 620 แล้วเพื่อนปิด damage ไปเรียบร้อยโหยเร็วมากๆนะตานี้ ตรงนี้ก็ tank Destroyer นะครับ TD เขา2คันยังไม่ spot นะ ก็ไม่กล้าออกไป cap เท่าไหร่เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวนี้อาจ spot มาได้1แล้วฮะ เจอแล้ว1มิโนโตรุหรือเปล่า ใช่ไหมใช่นะครับ ตรงนี้ก็อ่ะ cap เลย เหลือโฮลีที่เรายังไม่ได้ spot นะครับ แต่ก็ cap ไปก่อนเราอยู่กับ VZ 55 อุ่นใจได้อยู่เดี๋ยวเราให้เพื่อนนำนะ เพื่อนเป็น tier 10อยู่แล้วสบายใจ ตอนนี้ยังไม่เจอใครนะ ฝั่งนู้นเอาเจอแล้วมิโนโตรุ ใช่ไหมอ๋อแคโร45 นะครับ แล้วก็ Heavy Tank ฝั่งเขา1คันนะครับ ตรงนี้ผมขึ้นเขามาหน่อยเผื่อจะมีมุมให้ยิงฟรีได้แต่อย่างใด แง้มแง้มของแง้มขออนุญาตแง้มนะ ก็ยังไม่เจอมันยังไม่มีมุมอ่ะโดน spot มาแล้วครับ ยังไม่เห็นโฮลินะ โฮลินี่แอบอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ รอครับ รอให้มันหายไปนะแคโร45อยู่ข้างบนกับเรานี่แหละรอหามุมยิงครับผมก็ไม่กล้าขึ้นสูงนะ เปิดมุมไหมเปิดมุมหน่อยไหมเปิดมุมหน่อยมาเขาก็ไม่เข้ามา <laughs> เราก็ไม่กล้าดันนะผมกลัวโฮลีมากช็อตเนี้ย รอครับ จะแง้มได้แล้วจะแง้มได้แล้วแต่ก็ไม่มาสักทีนะ <laughs> เอา VZ 55ปิด VK 9001ไปนะครับนี่หันตูดมาให้แบบนี้385 damage กดไป เขากำลังยิงกับยาไทเกอร์ E100 เราอยู่หรือเปล่า เอาเพื่อนยิงมา427 damage ตรงนี้ต้องเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วกดตูดไปอีก346 damage นะลูกทองเข้าสบายเอ้ยไม่ใช่ลูกทอง HE เข้าสบายเลยแต่ว่าผมไม่ได้กดไปนะ โดนยิงมา376เอายิงมา409แล้วยิงสวนเป็น379ตอนนี้เขาถอยลงข้างล่างไปแล้วโฮลิเจอแล้วเพื่อน spot เจอโฮลิแล้วแต่เหมือนเขาจะไม่ได้เล็งเราตอนนี้ตามขยี้ไอ้คันนี้ก่อนนะปิด damage ไปนะครับได้มา1 kill ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-2นะครับ โอ้ spot ไม่ใช่โฮลินี่หว่านะมันมิโนตลุ VZ 55กำลังสู้กับมิโนตลุอยู่นะครับตรงนี้เราก็ พยายามไปช่วยเพื่อนนะแต่น้ำตรงกลางมันค่อนข้างลึกนะเลยต้องไต่ขอบไปนะถ้าวิ่งตรงกลางนี่มีหวังจมน้ำปื้มแน่นอนนะรถถังจมน้ำแต่ระเบิด <laughs> บล็อกไป620 damage นะครับตอนนี้ทำ damage ไปทั้งหมด 2,197 damage สกอร์อยู่ที่3-2เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับตอนนี้ยังไม่ spot โฮลิเหมือนเดิมฝั่ง C ก็ยังไม่ spot คนเพิ่มนะครับไม่รู้ว่าโฮลิไปแอบอยู่ตรงไหนแต่โฮลิเก็บจัดไทเกอร์ E100 เราไปแล้ว เฮ้ย นี่ยังไม่ได้ spot เลยนะแต่เขาเก็บเพื่อนเราไป1แล้วนะตอนนี้มิโนโตรุหันหลังให้อย่างนี้ยิงแม้327 damage เลือดก็เลย321นะลางเหลืองแต่เขาซ่อมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ VZ 55เข้ามา เอาแล้วเขาบล็อกได้ตรงนี้แล้วแหมเก็บปี damage ไป321นะ VZ 55แล้วก็กำลังจะยิงช่วยนะครับอ่ะตรงนู้นเจอ ยิงเป็นเห็นไหมโอ้โหระยะไกลๆแบบนี้กระสุนตรงมากแล้วยิงแบบไม่ได้เล็งเลยนะเมื่อกี้ คือเห็นปุ๊บยิงปั๊บอ้าว spot โฮลีได้แล้วอยู่ที่ฐาน C นะครับ คือแม่นมากเห็นไหมคุณเห็นความแม่นของปืนไหมเมื่อกี้คือไม่ได้เล็งเลยนะตรงนี้อ้าวปีนขึ้นมาหน่อยนะเผื่อจะได้ยิงฟรีนะ แต่เราก็ยังไม่ spot heavy tank อีกหนึ่งคันของเขาเลยนะครับ มาตรงนี้สักหน่อยก็ถ้าไม่ได้ snipe ตั้งแต่ต้นเกมก็โอเคนะเจอโฮเลียกดลูกทองยิงอัดเพจล่างไปแต่ไม่เข้าแล้วตรงนี้ VZ 55จะปิด damage ได้หรือเปล่าโฮเลียเขายิงสวนมาแล้ว VZ 55เราเจ็บจุกเลยนะเกือบตายอ่ะโหลดนัดสุดท้าย105 damage เอาเจอแล้ว50 TP ตรงนี้เพื่อนเราเลือดเหลือพอจะสู้ได้อยู่นะครับแล้วเขาเลือดเต็มเอาเขากดมาแล้วทางสเตนมาแล้วโดนแน่มึงบึ้มบึ้มแน่เพื่อน กำลังเราต้องวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนสุดชีวิตเลยนะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าคันนี้มันคล่องตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแป๊บเดียวถึงตำแหน่งแล้ว ยิงเข้าไป363 damage เขาปิดเพื่อนเราไป363 damage เท่ากันนะ อ้าวลูกท้องเอ้ยไม่ใช่ HE ไม่เข้าตรงนี้หันตูดแบบนี้ยิงตัดแท็กไปแต่ไม่มี damage นะ ยิงไม่เข้านะเมื่อกี้เฉยเลย <laughs> จะติดแท็กนะครับ เหลือ 1-1 ครับตอนนี้ กดเพล่างไปแต่ไม่โดนนะครับ 449 damage รับมาเรื่อยเราเหลือ 788 พอไหว reload อะเพื่อนบอกให้ใช้ลูกฮีดิใช้ลูกฮีดิไม่เราไม่ใช้เรางกครับเรางกครับยิงไปข้างๆไป 443 damage เรางกอะเรางกทำ damage ไป 3,675 แล้วตอนนี้ถอยมาเรา reload เร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยิงตัดตีราคาไปอีก 400 แล้วบล็อกมาเอ้ไม่ใช่บล็อกโดนมาอีก 473 ตอนนี้สบายแล้วเราโหลดเสร็จก่อนเขาแน่นอนครับ 77เหลือ 77 กดเพจล่างไปนะสุดท้าย 77 damage ปิดไป พูดตรงๆนะครับว่าไม่คิดไม่ฝันว่าตานี้ M จะแตกเหมือนกันนะครับ <laughs> เอาได้เหรียญ M มาครับตานี้แล้วก็ทำ damage ไป 4,152 damage บล็อกไป 620 kill ไปได้ 4 คันนะครับ มาดูในส่วนของค่าประสบการณ์นะครับค่าประสบการณ์ตรงนี้ไม่รู้นะแต่ได้แต้มแรงมา 36 อะไรอะ ยิงไปทั้งหมดครับ 16 นัดเข้าเป้า 16 เจาะเกราะ 14 นะครับโดนยิงมา 5 นัดบล็อกได้ 4 เป็น damage 620 นั่นเองนะครับ แล้วก็ spot ได้ 6 คันไม่ได้ assist ใครเหมือนเดิมครับ มาดูในส่วนของเงินกันบ้างนะครับตอนนี้ได้เงินมาทั้งหมด 90,792 นะครับแล้วก็รางวัลเหรียญ M นะ 112,000 นะครับเติมกระสุนไป 10,800 เติมยุทธปัจจัยไป 6,300 แล้วก็เติมยุทธภัณฑ์ไป 13,500 นะครับเหลือตังค์มาใช้ 172,192 ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า Project KPZ 07P วงเล็บ E <laughs> คันนี้นะครับเป็นรถ tier 9ที่อย่างที่ผมบอกไปว่าเล่นสนุกนะครับ reload ไวปืนแม่นนะแล้วก็มีความคล่องตัวนะครับข้อเสียหลักๆเลยคือมันรางเหลืองง่ายนะแล้วก็มันต้องเล่นกับเนินนะครับมันทำมุมทำอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นถ้าด่านไหนที่เนินมันสูงเกินไปหรือว่ามันไม่ค่อยจะมีเนินให้เล่นเนี่ยมันก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับแล้วก็เป็น tier 9นะถ้าเจอ tier 10ก็ลำบากหน่อยแต่ว่าไม่ลำบากมากแต่ถ้าเจอ tier 8เนี่ยสบายเลยนะครับบอกเลยว่าเจอ tier 8เนี่ยหวานเลยนะครับ <laughs> นะส่วนในการหาเงินนะครับเรื่องของการหาเงินก็ใช้เป็นรถหาเงินได้นะครับหาเงินได้ดีอยู่พอสมควรได้ตาละ 90,000 นะครับถ้ามีตัวเลขหน่อยก็ตาละแสนก็โอเคนะ ตาละแสนกว่าหักลบยุทธปัจจัยหักลบยุทธภัณฑ์แล้วยิ่งเล่นได้เหรียญเลข1เลข2เลข3หรือว่าเหรียญ M ด้วยเนี่ยนะครับก็ได้มาเหลือๆเลยคือตาละเกือบ 200,000 เลยนะครับหาตังค์ได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมก็เล่นเป็นรถหาตังค์เหมือนกันนะครับแล้วก็ถือว่าเล่นสนุกนะครับคันนี้ก็ถ้า ใครดวงดีนะครับเปิดกล่องได้ก็แนะนำเลยนะครับคันนี้ถ้าเปิดกล่องได้เนี่ยมาพร้อม skin นี้ แล้วก็มาพร้อมอุปกรณ์ 9 ช่องด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆ เป็นรถที่ดีมากๆนะครับ คันหนึ่งเลยชอบนะครับ เป็น Heavy Tank ที่ไม่อืดอ่ะ เออ ปืนก็โหลดเร็ว ปืนโหลดไม่นาน damage เฉลี่ยโอเคมากๆเลยนะครับ คันนี้ดีแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวรถถังคันไหน แล้วเจอกัน